ก็อุ้มที่สองครับ นู่นรอบนึง อันนี้ก็สองรอบ อันนู้นก็สองรอบครึ่ง สองอุ้มครับ ดูสีข้าวฮะ สีสวยครับแต่มันมีเม็ดที่มันเป็นรวงแห้งรวงตายนะ เกือบสวยครับ แต่ข้าวแห้งดีอยู่ตีหลุด หมดแทบหมดเลยครับ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยมีก็นิดหน่อย เพราะข้าวมันแก่ดีครับ ตอนนี้เรามาอยู่อันที่สามระหว่างอันที่สี่ครับ นี่คะนานี่คือคะนา แดนอันที่สามกับอันที่สี่ นู่นครับนายาวไปถึงนู่น เป็น คลองชลประทานครับ อยู่กระท่อมครับนี่ เนี่ยแล้วก็จะมีเบอร์ แปดทับสองเนี่ยเหลืองๆเนี่ยแล้วมีแปดห้าล้อมอยู่ในเขียวๆเนี่ย แล้วก็เป็นเส้นเนี่ยเนี่ยยาวไปปื๊ดเนี่ย ใช่เลย มีแค่นี้ครับ จับ จี พี เอส ดูประมาณยี่สิบเอ็ดไร่ นี่ดูดูปลายใบหญ้าเลยนี่ เซ็งเลย ลิเกเลิก เดี๋ยวเราฟังราคาครับ เมื่อกี้ เขาโทรมาบอกเราไอ้เจคิมโทรมาบอก พันหนึ่งลงไหม อะไรบอกว่าแล้วแต่ เดี๋ยวเราฟังราคาอีกทีฮะ
นี่ตังค์ไม่ได้พกอ่ะ
ครับก่อนอื่นก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ เข้ามารับชม คันเดียวครับวันนี้ มากับล็อกกี้ กลัวฝนครับ ข้าวก็แก่ดีแล้วฮะ ก็จะมีรวงแห้งบ้างเม็ดดำบ้าง ตามภาษาข้าวเบอร์ เกี่ยวแค่สามอันครับ หนึ่งสองสามแล้วก็เลาะคันอันที่สี่นิดนึง ประมาณสิบแปดถึงยี่สิบไร่ครับไม่เคยจับดูที แต่บนนี้มันไอ้ พื้นบนพื้นบนนี้ทั้งหมดมันประมาณ ยี่สิบแปดไร่ฮะ ในใบนะ นี่ก็สิบแปดไร่ไม่ขาดครับ จะถึงยี่สิบหรือเปล่าประมาณนั้น โอเคเดี๋ยวมารอลุ้นราคาลุ้นน้ำหนักกัน ว่าจะหนักไหม เมื่อสี่ห้าวันที่แล้วผมก็เพิ่งมาฉีดยาเพียครับเนี่ย กลัวพวกไอ้แมงกะเบื้องอะไรลง เพราะว่า เขาเกี่ยวหนีกันหมดแล้วครับเหลืออยู่แค่ไม่กี่แปลง ก็เลยมาซ้ำ น่าจะตีออกดีหมดอยู่ครับเพราะข้าวแก่ดีแทบไม่มีติดเขียวเลยฮะ เดี๋ยวว่างมาเอารถไถมาเกตนะ พ่อผมดิ สั่งดินเข้ามาเทตอนข้าวดำแล้วอ่ะ เป็นกองดินเลยฮะ มาคันเดียวครับลายเชนถอดโซ่แล้ว โซ่ไม่ไหวแล้วฮะ โซ่ตึงไม่ได้แล้วบูทเบิร์ดหมดหมดแล้วครับ ดูสภาพอีกทีว่าจะอัดหรือจะ ซื้อใหม่เพราะว่าโซ่เส้นนั้นมันเพิ่งซื้อเมื่อปีที่แล้วครับยังไม่เคยอัดยังไม่เคยกลับบูทเลย ทุนน้อยครับ อัดได้ก็ต้องอัด เราอัดไม่ได้ค่อยซื้อ ก็มีพื้นข้างล่างเป็นแปดห้าครับ น่าจะ สี่สิบไร่ได้สามสิบกว่าไร่ ในใบมันหกสิบไร่เต็มครับเนี่ย แต่ไม่หักถนนไม่หักคลองน้ำเลาะไปถึงท้ายนู้นนะ แล้วก็มีคลองกลางนาอีก ระหว่างแถวบนกับแถวล่าง เดี๋ยวอนาคิมก็มาครับวันนี้ขึ้นคู่กับไอ้หลงสายชิวหัวสีเขียว โอเคเดี๋ยวรอรับชมกันครับ ตอนนี้เรามาอยู่อันที่สามระหว่างอันที่สี่ครับ นี่คณานี่คือคณา แดนอันที่สามกับอันที่สี่ นู่นครับนายาวไปถึงนู่น เป็น คลองชลประทานครับ อยู่กระท่อมครับนี่ เนี่ยแล้วก็จะมีเบอร์ แปดทับสองเนี่ยเหลืองๆเนี่ย แล้วมีแปดห้าล้อมอยู่ในเขียวๆเนี่ย แล้วก็เป็นเส้นเนี่ยเนี่ยยาวไปปื๊ดเนี่ย ใช่เลย มีแค่นี้ครับ จับ จี พี เอส ดูประมาณยี่สิบเอ็ดไร่ คร่าวๆนะครับจับ ถ้าแค่นี้ผมว่าก็น่าจะประมาณยี่สิบไร่เลยนะแค่คะนาที่กำลังเลาะเนี่ย ล่างนู่นหมดเลยประมาณสี่สิบไร่ได้อะมัน เกือบเกือบสี่สิบสี่สิบโดยประมาณ มันเป็นแปดห้าหมดเลยครับ ก็ตีไปง่ายๆคิดไปกลมๆเนี่ยยี่สิบแล้วข้างล่างนู้นก็อีกสี่สิบก็หกสิบพอดี อาจจะไม่เต็มนะครับเพราะว่า อะไรอย่างว่าเนี่ยคลองนั้นมันยาวไปนู่น คิดคิดกลมๆเลยครับ ยี่สิบกับสี่สิบ ไปแล้วขึ้นแล้วครับ แสดงว่าเกียร์เต็มแล้ว จะพาไปดูบรรยากาศข้างบนครับว่าเป็นยังไงเม็ดข้าวอะไรเป็นยังไง ก็อุ้มที่สองครับ นู่นรอบนึง อันนี้ก็สองรอบ อันนู้นก็สองรอบครึ่ง สองอุ้มครับ ดูสีข้าวฮะ สีสวยครับแต่มันมีเม็ดที่มันเป็นรวงแห้งรวงตายนะ เกือบสวยครับ แต่ข้าวแห้งดีอยู่ตีหลุด หมดแทบหมดเลยครับ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยมีก็นิดหน่อย เพราะข้าวมันแก่ดีครับ ที่เกี่ยวนี่คือว่า กลัวพายุไงครับวันนี้มันวันที่ยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้าสิงหากลัวไอ้พายุที่เขาว่าฝนมันติด สามสี่วันติดอะนะทีนี้กลัวมันงอกเพราะข้าวข้าวมันเปลือกบางด้วยข้าวเบอร์ ก็เลยตัดสินใจเกี่ยวเลยฮะ มาแล้วเสียคิมครับ อีกคันกำลังถอดโซ่ฮะ อากาศก็ไม่แดดจัดครับ ออกจะสีครึ้มๆแต่ ร้อนลมนิ่งลมไม่พัด สงสัยเย็นนี้จะเอาแน่ ลงมาอยู่ข้างล่างแล้วครับ เนี่ยข้าวอ่ะมันจะ คนละสีกันเลยเห็นไหม ฝั่งขวามือนี่จะเป็นแปดห้าครับแต่ที่เขียวๆอยู่นี่ก็เป็นแปดห้า แต่ซ้ายเป็นแปดทับสอง ไล่กว่าๆได้ครับยาวไปนู่น ที่เหลือก็เป็นแปดห้าหมดเลยครับแต่ข้าวตรงนี้อย่าไปดูว่ามันอยู่ใต้ต้นไม้มัน มันไม่ได้แสง ดูที่โล่งๆโล่งๆก็พอได้ครับเนี่ย แต่มันเขียวออกกันเยอะ ใจจริงอยากเกี่ยวพร้อมกัน ก็พอได้อยู่ครับข้าว ไม่ขี้เหร่ แต่เม็ดนี่แหละมัน มันออกตอน อากาศปิดด้วยครับมันจะเป็น รีบเป็นอะไรเนี่ย เป็นเฉพาะที่เป็นเฉพาะแห่งนะ ขาวขาว เซ็งอยู่เหมือนกันครับ แต่ทำไงไม่ได้เป็นไปแล้ว เท่าไรก็เท่านั้น เนี่ยแปดห้าหมดเลยครับไปยันนู่น ต้นไม้เนี่ยต้นงิ้วน่ะนั่นนั่นนั่นปลายนิ้วผมเนี่ย ถึงนู่นแหละ เฉพาะพื้นข้างล่างในใบมัน สามสิบสามไร่อ่ะ ไม่หักอะไรนะโฉนดเต็มเลยนะสามสิบสามอ่ะ แล้วก็ มันรวมข้างบนยังไงนี่ก็ ห้าไร่ได้อันเนี้ยไอที่ตัดครึ่งเนี่ยสี่ห้าไร่ได้ ก็ใกล้ๆเคียงครับสี่สิบที่เหลือๆอยู่ เมื่อวานเย็นผมก็มามาดู เดี๋ยวจะถ่ายให้ชมครับเกี่ยวอันไหน เนี่ยขันแดนผมอยู่กลางเหมืองแล้วน่ะนั่นน่ะ ไม่ได้อยู่กลางเหมืองอยู่คันเหมืองเลยเนี่ย คันเหมืองนู่นเลย นี่ก็คันฝั่งผมดูน้ำรั่วฝั่งนู้นรั่วมา เนี่ยตรงไหนที่มันสมบูรณ์มันก็สวยดีอยู่ครับ พอดูได้อยู่ นู่นเนี่ย มันปั่นดินมา
ไปเลยไม่ต้องรอลูกเดี๋ยวฝนมาไปเลย
ฟรีล้มก่อนฮะ หลงสายชิว เดี๋ยวนู่นสักสองอุ้มกว่านะครับ สามอุ้มจะไปเปล่า แต่มันเคยได้อันเดียวสามอุ้มนะ แต่มันวนคันไปแล้วไงน่าจะสองอุ้มกว่า ไปแล้วสิบห้าเกียร์ไม่ขาดแน่นอนครับ จะกว่าแล้วผมไม่รู้เสียพายเตรียม standby แล้วฮะ เดี๋ยวรอชม เมื่อกี้ฟ้าครึ้มมาได้อะ เรียบร้อยครับเพื่อนๆฝนตก แต่ได้อุ้มกว่าเอง เหลืออยู่สัก สี่ห้าไร่ได้แล้วนะ ดูดิไม่รู้ในกล้องมองเห็นไหมเม็ดฝนนะ นี่ดูดูปลายใบหญ้าเลยนี่ เซ็งเลย ลิเกเลิก เดี๋ยวเราฟังราคาครับ เมื่อกี้ เขาโทรมาบอกเราไอ้เจคิมโทรมาบอก พันหนึ่งลงไหม อะไรบอกว่าแล้วแต่ เดี๋ยวเราฟังราคาอีกทีฮะ ครับเดี๋ยวพรุ่งนี้มาซ้ำครับไม่แน่ใจว่าจะถ่ายได้ถ่ายให้ดูหรือเปล่า ก็สำหรับวันนี้ก็แค่นี้ครับขอบคุณที่เข้ามารับชม ไปแล้วฮะ ดูทางแถวบ้านผมดิ จะเป็น เอส เจ็ดร้อยเป็นไงนะ ร้องไห้ซะมั้งนะ ฝนลง ลงไม่แรงครับแต่ว่า ก็ลงแบบเรื่อยๆ โอเคสำหรับวันนี้สวัสดีครับ เดี๋ยวได้ราคายังไงน้ำหนักยังไงเดี๋ยวแจ้งให้ฟัง น่าจะได้ขายแค่เที่ยวสิบล้อก่อนละครับเที่ยวหกล้อน่าจะยัง ถนนเปียกหมดแล้วนะลงแป๊บเดียว ตกไม่แรงนะแต่ตกแบบ ลงเม็ดเรื่อยๆไม่หยุด โอเควันนี้ไปก่อนครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย